เนาะมันใส่ปุ๋ยหลายบ่
มันเป็นบางใบลุง
ไปดีครับพี่น้องมงไปมื้อนี้มาเด้อกินข้าว
อันนั้นน่ะ
เด้อครับน้องเก้งพาม่วนเด้อครับ
ถ้าใบนี่มันหยิกๆกันหน่อยมันจะ
ใช่ไหมใบสักกานะ
เนี่ย
มึงกุก
มันเป็นใบ
อันนั้นก็ได้ห้อยอันนั้นก็ได้ห้อย
ออกจมูกพุ่ง
ตัวนี้มันยิงมัน
โอ้หื่นดีเลย
มันหื่นบ่
เออหื่นดีมื้อซื้อมาเมื่อคืนนี่บ่ได้เรื่อง
เออ
ให้แล้ว
อ่า
หืนนี่
อ่านั่นนะ
ซื้อว่าเมื่อคืนบ่ได้เรื่องเลย เฮ้ยมึงซื้อมาเมื่อคืนเมื่อวานวะ
ไหน
เมื่อคืนน้องซื้อมาเนาะเอ้ยเมื่อวานก่อนเนาะ
ว่านก่อน
บ่หื่นเลย
ก็คือ อันนี้คืนแล้วเนาะ
โอ้ โอ้ยให้ลุงลองเบิ่งว่าอยากได้หื่นเนี่ยลุง
มื่นเลย
มานี่กันเนี่ยมัน
กันเนี่ย
ลองมาแต่การ
เนี่ย
ออกจมูก
แล้วไม่กล้าก็เอาโคนมันเลย
เที่ยวนั่นเนี่ย
เตะดังปึ้นเลย
จะกินมันสั้นแต่ไม่ได้นึ่งเลยล่ะ
นี่
ปลาสบีเนาะ ปลาสบีบ้านเฮา นี่ปลาสบี
เงิน
เห็นไหมกินกินกินมึง เอออันนี้แนวแก้บ่นี่ ไอ้แนวแก้เว้ย
แล้วแก้แล้ว
โอ้
พอได้กินข้าวแซ่บ
ปาก แจ๋ว
ปลา
คนพญานาค
ปลาปะล่ะ
เนี่ยกินในนี่ก็ได้นะ
โอ้
กระเทียม
พี่น้อง
เด็กน้อยมัน
เออ
กระเทียมต้นเนี่ย
มีนะ
เอาปลาวางให้เด็กน้อย
กระเทียม
กระเทียมต้น
หอมดี
กระเทียมด้วย
ปลาร้าหนูต้องไปเอาเอง
โอ้แซ่บ
เออ ไอ้แม็กดูปลา รู้ได้ไงวะไอ้แม็ก
ครึมๆไป อากาศแต่ว่าเย็นดีอยู่ใครอยู่มันบ่ฮ้อนนะ
เปียก
บ้านผมตก
ที่บ้านแถวบ้านนอกอ่ะ
อยู่บ้านนครพนมฝนตก
เบิ่งบรรยากาศได้พี่น้อง
แต่ว่า
กินข้าว
มันก็ตกไม่แรงหรอก
นี่ข้าวเหนียวพี่น้อง
นครพนมนี่พระธาตุพนมใช่ไหม
ใช่ พระธาตุพนม ที่ว่าขึ้นชื่อ แล้วก็ตอนนี้กำลังดังก็องค์พญานาค องค์พญานาค
พญานาคเขาว่า
มีพญานาคในเมืองเด้อ
มีคู่กับพระธาตุพนมมาตั้งแต่
เออ นี่เขาเพิ่งสร้างเสร็จไม่กี่ปีนะ
จริงๆแล้วพญานาค เขามารักษาพระธาตุพนมตั้งแต่สร้างใหม่
เนอะ ผมก็เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ข้าวนำกันนะครับพี่น้อง
ๆมีทั้งเทวดา
เออ
ทั้งชาวบ้านมาสร้าง
ก็ลงมาใต้กับพระธาตุเนาะ นครพนมบัดมีท่องที่มีบ่องท่องเที่ยว
พญานาคนี่มารักษา
มือกุกนายห้อยน้อยเด้อพี่น้องนายห้อยน้อย <laughs> ไปเบิ่งตำหุงพี่น้อง
ลิ้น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 ตัวนี้ลิ้นลิ้น
ลิ้นย่างลิ้น น้องหมู ครับ โอ้
ส้มตำก็อร่อยนะวันนี้นะ ฝีมือดีนะ ได้
ตำเข้าเลย
ฝีมือคนนะต้มตำ
อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย
ตา
กินยังลูก
อร่อยทุกอย่างเลยลุงไม่
กินแล้ว
เคี้ยวไม่ออก
ไปถึงเดี๋ยวไปกิน
เมื่อคืนนี่ก็เก่งไอ้ คนรับกินนี่นะ
เอาเฮ้ยต้มยำกุ้งมึง
เฮ้ย
ต้มยำกุ้ง เอาต้มยำกุ้งกูด้วย
นี่บ่ต้มยำ
เออ เต็มหม้อเลยเมื่อคืนนี่ยังมาเบิดอยู่เลย
ของเด็ดเนี่ย
เออ
กุ้งมาเจ๋วะ
ของเด็ดเอาไว้ออกที่หลังไง
เจอมาตลาด ของเด็ดไว้ออกที่หลัง
โต๊ะจีนเนาะก็ต้องมาทีละอย่าง
ไหนมาดูดิต้มยำกุ้งอ่ะ นี่เนาะโอ้ต้มยำกุ้งไง ของเด็ดว่ะ ต้มยำกุ้งมาแล้วพี่น้อง ใส่กะละมังเลย
หน่อย หนีไม่หรอก
มีแล้ว
ใครวะเออใคร เอาอีกสักวัน เดี๋ยวกินให้ดูนะ
ขี่จักรยานนะขี่ข้างในอย่าไปขี่ข้างนอก
เดี๋ยวออกข้างนอกลูก
เดี๋ยวจะไปกินข้างนอกนะ เออเอาถ่ายรูปมา
ไม่ตลก
เดี๋ยวต้มยำกุ้ง
ร้อนเลยนะ
ร้อน
ร้อนปากชาเลย
เล่นมาร้อนแหละ เออ มาอย่างร้อน
บอกขี่รถมาครับดีๆคน ลวกหลังลุงนะวะ ต้มยำกุ้งที่เยี่ยวไม่เอาออกเลยอะ ต้ม
เยี่ยไปออก
ที่เยี่ยวไม่เอาออกเลย
เออพี่น้อง ต่อลงกันเลยพี่น้อง
ต้มเป็นอะไรนะกุ้งอะไรนะ
ช้อนไปกินนะ เอา
ได้ได้ได้
อืม
ถึง
ย่างพี่น้องเมืองลาบหมู มีพริกพร้อม เฮ้ยบอสต้องเอา
แบบนี้เหรอ
เนี่ย
ไลฟ์สดไปเลย ไลฟ์สดไปเลย
อืม เอาละเอาละ